ที่พึ่งทางใจ เรื่อง บุญใหญ่จากการทอดกฐิน การทอดกฐิน คือการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างน้อย5รูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์เป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐินนั้น ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเราเกิดเป็นคนในชาตินี้แล้ว หากอยากให้มีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ก็ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการทอดกฐินผ้าป่าติดต่อกัน อย่างน้อย3 ปีติด ทุกคนสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ ไม่ว่าจะใส่ซอง1 บาทหรือ1,000 บาท ก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพได้บุญถึงกันทั้งสิ้น อานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินนั้น ยังมีอีกมากมาย ดังนี้ ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์ และผ่องใสอยู่เสมอ ทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย ทำให้เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป ทำให้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศเกียรติคุณ น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา และน่าเคารพนับถือ แก่บุคคลทั่วไปที่ได้พบเห็น และทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิ และเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลที่สุด ในภพเบื้องหน้า ได้อย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้คือผลบุญและอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าเราจะทำบุญประเภทใดหรือชนิดใด เงินทองที่เราทำไปนั้น ไม่ว่าจะให้มากหรือน้อย ในทางพระพุทธศาสนา ก็ถือเป็นการร่วมบุญโดยที่แน่วแน่บริสุทธิ์ ถึงพร้อมกันโดยทั้งสิ้น